ษัท KBG
KBG นี่ครับนามบัตร
Crayfish Group.
นามบัตรป๋านะครับป๋าให้นามบัตรมานะครับ นี่
มีลมเท้ามาเพลียงมา
ฮะอันนี้เป็นอะไรคาสิโนเหรอไม่ใช่
คาสิโนไม่ใช่ที่
นี่คือ
เฮ้ยดาบาเลยบริษัทป่ะเขาล่ะ
บริษัท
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 Company.
Company เกี่ยวกับทำอะไรอะทำอะไรอะ
KPG Company.
ทำอะไรอะทำเกี่ยวกับอะไร
ဘာပဲလို့လို့
ဘာပဲလုပ်ချင်ติดต่อ
နောက်ဆက်သွယ်
นำเข้าส่งออกเหรอ
ค่ะค่ะ
อ๋อ import export import export นะครับ นู่นนู่นนู่นป๋าคนนั้นครับ
อืมนะ
กินเลยนั่ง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 เลย
จะมีไหว
นี่ไก่บ้านอร่อย
กลับบ้านกินอิ่มท้องแล้ว
กินแบบนี้หน่อยปลาลาดลองกินดูชอบชอบกระซิบมาให้
เยอะเยอะผมกินคำเดียวพอครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยววันที่จะกลับโทรไปบอก
มานั่งตรงนี้ลูกมานี่มองวิดีโอเร็วๆเห็นวิดีโอด้วยลาลาดาเด้
ต้องกินกับมือ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวไปนู่นจะแกล้งแขกนี่ไปนู่นจะแกล้งแขก
โอ้ยသူလည်းမစားမေသွားရင်တို့အိမ်မှာမလက်ခံဘူးတဲ့
ปลาร้านี่ทำจากปลาร้าใช่ไหม
ปลาร้า
พริกปลาร้าพม่านะครับ
ปลาร้าพม่า
ลองชิมดูนะครับ
เสียดายนะ
นี่ผักอะไรเอ่ย
ผม
ผักอะไรเยอะผมยอดอะไรอ่ะ
ปลาน้ำอร่อย
ผม
กินไปเลยเดี๋ยวไปล้างมือ
เนี่ยเอามือนั่นแหละ
นี่อะไรนะ
อันนี้ก็เปลือกอันนี้
แบบนี้อ๋อเปลือกมัน
กินเหมือนอะไรดีนะกินเหมือนอะไรนะ
นี่เปลือก
ใช่เดี๋ยว อันนี้ถ้าทำบ้านเราต้องตัด
อืม
ถ้าทำที่เมืองไทยต้องตัดอันนี้ แล้วก็อันนี้ก็ต้องทุบ
มันแต่มันไม่สุก
ไม่งั้นแกะไม่ได้
ทุกวัน บนแล้วแต่มันทุกดาวล่ะ เออกระเจ้าอ่ะ จะบรรลุใกล้
ไปบ้าน
แค่เท่าไหร่
น้องคนนั้นลูก
เขาเรียกไปอะค่ะ
น้องลูก
ลูกสาวคนโต จะไปทำงานด้วยอย่าพา
คนนั้นเหรอ
ตอนเขาวิ่งเลย
เอาแฟนเขาคนไหน
ไปวิ่งเลยอยู่โอ้ยเลยแล้วเพื่อน
แล้วเนี่ยคนนี้
คนนี้ พี่น้องกัน ไกลมาก มาที่
แล้ว
ลูกชายที่ปั๊มน้ำมัน ลูกชายที่ปั๊มน้ำมัน
เดี๋ยวได้เลย อย่า ข้าวไม่หมดหรอกเพราะมันไม่กัด
ก็เนี่ยลูก
โอ้ย มันไม่ค่อยจะมีเนื้อ
ဒီတော့တာမငါကိုတင်ပြတာကွာ
เหมือน เนื้อค่ะ ไปกองให้อยู่ข้างล่างเลย
น้องชายคนเล็ก
วิ่งเมย์ กินข้าวกินข้าว
คุณไม่ฟ้าแบบ
เอามา อยากจะออก
แข็งง่ายหรอกเออ
บนล่างนั่นเราจะต้องการ
อย่าเดี๋ยวเลอะ
ไม่เป็นไร
ไม่ใส่
ไม่กินก่อนน้ำ
ไม่กินน้ำซอส
ไม่อร่อยเลยนะ
ไหน
กินข้าวไม่อร่อย
นี่อะไรอร่อย น้ำปลาร้าอร่อย
อุ้ย ลืมบอกว่า
เดี๋ยวยิ่งหนักไปอีก
ไม่กัดแล้ว
เอาข้าวบอกคะ
มันเขือไปไหนเนี่ย ไปล้างก่อน
ไปล้างก่อนไปเนี่ยล้าง
ไม่ไปล้างนู่นดีกว่า
แล้วเยอะผมจะสักอย่างหยิบเรียบแล้วขับแบบ
โอเคนะครับ SunitJo นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ติดตามนะครับ
เขียนได้ปะ
อันนี้ถ่ายผงกะหรี่ฮะ
อันนี้ ถ่ายตามให้ดูเล่นๆกันนะครับ อาหารเช้าของ
เครื่องเทศเครื่องเทศ
หมู่บ้าน
อืม
แพ้